SkyWings คือสายการบินนานาชาติที่ถือกำเนิดขึ้นเพื่อยกระดับการเดินทางทางอากาศของภูมิภาคเอเชียไปสู่มาตรฐานใหม่สายการบินแห่งนี้ได้รับความไว้วางใจจากผู้โดยสารทั่วโลกด้วยการบริการที่มีคุณภาพฝูงบินที่ทันสมัยและมาตรฐานความปลอดภัยที่เคร่งครัดจุดเริ่มต้นของ SkyWings มาจากกลุ่มนักบินมืออาชีพและผู้เชี่ยวชาญด้านการบินที่มีวิสัยทัศน์ร่วมกันพวกเขาต้องการสร้างสายการบินที่ไม่เพียงให้บริการเที่ยวบินเชิงพาณิชย์เท่านั้นแต่ยังต้องมอบความสะดวกสบายความปลอดภัยและราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ในช่วงแรก SkyWings ให้บริการเพียงไม่กี่เส้นทางแต่ด้วยกระแสตอบรับที่ดีจากผู้โดยสารสายการบินจึงขยายเครือข่ายอย่างรวดเร็วปัจจุบัน SkyWings เปิดเที่ยวบินไปยังหลายเส้นทางทั้งประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์ตะวันออกกลางและยุโรปโดยมีพันธกิจสำคัญคือการทำให้ทุกการเดินทางของผู้โดยสารเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ สิ่งที่ SkyWings ให้ความสำคัญสูงสุดคือความปลอดภัย ฝูงบินของบริษัทประกอบด้วยเครื่องบิน Airbus และ Boeing รุ่นใหม่ที่ผ่านการรับรองตามมาตรฐานสากล เครื่องบินทุกลำได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนออกเดินทางนักบินทุกคนต้องผ่านการฝึกอบรมด้วยซิมูเลเตอร์ขั้นสูงเพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมืออาชีพด้วยเหตุนี้ SkyWings จึงมีสถิติความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ก่อตั้ง สำหรับผู้โดยสาร SkyWings ไม่ใช่แค่สายการบินแต่คือเพื่อนร่วมทางที่ทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นเครื่องบินทุกลำติดตั้งระบบความบันเทิงบนเครื่องที่นั่งที่กว้างสบายอาหารรสเลิศและการบริการจากลูกเรือที่เต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเป็นชั้นประหยัดชั้นธุรกิจหรือชั้น First Class ทุกห้องโดยสารถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดแก่ผู้โดยสาร นอกเหนือจากธุรกิจ SkyWings ยังใส่ใจในความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมบริษัทนำเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงานและลดการปล่อยคาร์บอนมาใช้รวมถึงมีโครงการสวัสดิการและพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานและชุมชน วิสัยทัศน์ของ SkyWings คือการก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในสายการบินที่น่าเชื่อถือที่สุดในเอเชียและต่อยอดสู่เวทีโลกด้วยสโลแกน FLY Beyond Limits บินไกลเกินขีดจำกัด SkyWings กำลังมุ่งมั่นพัฒนาโครงการใหม่ๆและนวัตกรรมการบินที่ทันสมัยเพื่อทำให้ทุกการเดินทางไม่ใช่เพียงการเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งแต่คือการสร้างประสบการณ์และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม หากยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเช่นนี้อีกไม่นาน SkyWings จะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในสายการบินระดับแนวหน้าของโลกสมกับเป้าหมายและความฝันที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม